ไบเดนจุก บุตรชายผิดคดีหนีภาษีจ่อคุก สิบเจ็ด ปี วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร วันนี้เรื่องฮือฮาไปทั่วสื่อตะวันตก โดยเฉพาะที่สหรัฐนะคะ สื่อสหรัฐเกือบทุกฉบับ พูดถึงเรื่องราวอันน่าตื่นตะลึง จากกรณีที่ฮันเตอร์ไบเดน บุตรชายคนโตของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ถูกตัดสินว่ามีความผิดถึงสองครั้งสองคราว ล่าสุดเป็นครั้งที่สองแล้วในรอบสามเดือน ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานถูกฟ้องร้องจากรัฐบาลกลาง เพราะหลบเลี่ยงภาษี หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่มีรายรับมีรายได้มหาศาลจากการทำธุรกิจในต่างประเทศ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เป็นวันเริ่มต้นของการคัดเลือกคณะลูกขุนในคดีนี้นะคะ พอได้ลูกขุนมาปั๊บ ก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ ว่าไปแล้วที่จริงสื่อเขาบอกว่าฮันเตอร์นี่ก็เหมือนศิลปินหน้าใหม่ ที่เพิ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานแรป แรปเพลงเกี่ยวกับอาวุธปืนในเดือนมิถุนายน เขายอมรับสารภาพข้อกล่าวหาเก้ากระทงเลยนะคะ เกี่ยวกับการหนีภาษี เพื่อหลีกเลี่ยงการพิจารณาคดีที่น่าอับอายอีกครั้ง เน้นไปที่ความชอบของเขาต่อนักเต้นระบำเปลื้องผ้า สื่อลามก โรงแรมหรูหรา รถยนต์หรู และอื่นๆอีกมากมาย ฮันเตอร์ไบเดนให้สัมภาษณ์และแถลงการออกมาว่า ผมจะไม่ทำให้ครอบครัวของผมต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่ต้องโดนละเมิดความเป็นส่วนตัว และไม่ต้องอับอายโดยไม่จำเป็นอีกต่อไป แม้ว่าผมจะต้องทนทุกข์กับเรื่องต่างๆมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ผมก็สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจรับสารภาพ นี่คือเหตุผลที่ฮันเตอร์บอก ไม่อยากให้ครอบครัวทุกข์ แม่ตอนทำไม่คิดนะคะ ตอนนี้คือผลจากการกระทำ ฮันเตอร์ไบเดน ขึ้นศาลรัฐบาลกลาง ลอสแอนเจลิส พร้อมเมลิซาโคเฮน ภรรยาของเขา และก็อาจต้องเผชิญกับโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบเจ็ด ปี เฉพาะคดีนี้คดีเดียวนะคะ โดยการรับสารภาพผิดของเขา ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงกับอัยการ นอกจากนี้เขายังอาจต้องติดคุกในข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นคดีที่เขากังวลมาก แม้ว่าคาดว่าจะได้รับโทษน้อยกว่านี้ก็ตาม แต่รวมกันสองคดีก็ง่อมและค่ะอ่วมเลย อัยการเมืองลอสแอนเจลิสบอกว่า พวกเขาวางแผนที่จะเสนอหลักฐานว่า ฮันเตอร์ไบเดน ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไปกับนักเต้นระบำเปลื้องผ้า สื่อลามก และทั้งหมดนี้เป็นขณะเดียวกันกับที่เขา มีรายได้มากมาย แต่หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ทนายความของโจไบเดน แอบบี้โรเวล สร้างความประหลาดใจกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางนะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เอง เขากล่าวกับผู้พิพากษา มาร์ค สกาซี ว่าทายาทของโจไบเดนตั้งใจที่จะให้การรับสารภาพในคดีอัลฟอร์ด ซึ่งเป็นเทคนิค ที่ไม่ค่อยมีใครรู้นะคะ ว่าอาจจะทำให้ลูกชายของโจไบเดน ให้การรับสารภาพ แต่ยืนกรานว่าตัวเองบริสุทธิ์ มีอย่างนี้ก็มีนะคะ กฎหมายของสหรัฐบอกว่าสารภาพเนี้ยยืนยันว่าไม่ได้ผิดนะ แต่มีเหตุผลอื่นเลยต้องสารภาพ อืม เพิ่งเคยได้ยิน วันพฤหัสบดีถือเป็นจุดพลิกผันล่าสุด ในคดีทางกฎหมายของฮันเตอร์ไบเดน บทบังอาชีพทางการเมืองของประธานาธิบดีโจไบเดนมาก เขาได้ทำลายข้อตกลงรับสารภาพ ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เกี่ยวกับคดีภาษีและปืนของรัฐบาลกลาง ในเดลาแวร์ จะทำให้เขาหลีกเลี่ยงโทษจำคุกได้ หากเขารับสารภาพความผิดทางภาษี นั่นเป็นข้อตกลงตอนปีที่แล้วนะคะ การพิจารณาคดีอาญาของฮันเตอร์ไบเดนยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันยี่สิบสี่ คือเดือนพฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดน บิดาของเขาเคยเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะ ส่งแข่งโดยพรรคเดโมแครต ก่อนที่จะต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ตอนกรกฎาคมที่ผ่านมา ข่าวก็บอกว่ากังวลเรื่องอายุของเขาเรื่องสุขภาพของเขา แต่ที่จริงสื่อหลายฉบับ ขุดคุยมาว่าที่จริงไบเดนถูกรัฐประหารโดยพวกเดียวกันเอง คือบีบ และขู่ว่าให้ถอนตัว มิฉะนั้นจะถูก impeach มิฉะนั้นจะถูก impeachment ในที่สุดไบเดนก็ถอนตัว แล้วก็ได้กัมลาแฮร์ริสมาแทน ณ เวลานี้ก็ได้รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริส มาเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยพรรคเดโมแครตแข่งกับทรัมป์เลยค่ะ พรรครีพับลิกันกล่าวหา ฮันเตอร์ไบเดนเมื่อใช้บทบาทของบิดาในทางการเมือง เพื่อเจรจาโอกาสทางธุรกิจและทำกำไรมหาศาล รวมทั้งภาคส่วนพลังงานของยูเครนด้วย นั่นคือมีเอี่ยวในเรื่องพลังงานของยูเครน แต่ฮันเตอร์ไบเดนปฏิเสธ ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของบิดา หรือมีส่วนร่วมในธุรกรรมทางธุรกิจที่ผิดกฎหมาย แต่อย่างใดเขาก็แก้ไปนะคะ สู้กันมาหลายปีตามระยะเวลาที่คุณพ่อของเขาโจไบเดนเป็นประธานาธิบดี สมาชิกรัฐสภาฝ่ายขวา ผลักดันข้อเรียกร้องที่ว่าบุตรชายของประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอาชญากรที่ดำเนินการในนามบิดาของเขา และมีการแฉเบื้องหลังดุเดือด ยาวนานมา สองสาม ปีแล้วนะคะ ตลอดเวลาที่โจไบเดนคนพ่อดำรงตำแหน่ง ก่อนหน้านี้ฮันเตอร์ตกลงทำข้อตกลงกับอัยการรัฐบาลกลางนะคะ จะรับสารภาพ เขาจะรับสารภาพว่ามีความผิดทางอาญาฐานละเมิดภาษี แลกเปลี่ยนกับการหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีอาวุธปืน เพราะอันนั้นหนักนะคะ คดีอาวุธปืนแรงมาก แต่ข้อตกลงนั้นล้มเหลว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว หลังจากผู้พิพากษาตั้งคำถามถึงประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับข้อตกลงและตอบไม่ได้ และฮันเตอร์ไบเดนก็ยอมรับสารภาพข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับภาษีในล่าสุดนี้ จับตากันต่อไปนะคะ ว่าการเลี้ยวรถหาช่องทางลอดจากความผิดทางอาญาของฮันเตอร์มันจะสำเร็จหรือไม่ เขายังคาดหวังนะคะว่ารับผิดทางอาญาเรื่องภาษีจะได้ลดโทษ หรือมีช่องที่จะเอ่อแก้ไขเรื่องคดีอาวุธปืน เพราะคดีอาวุธปืนแรงมากค่ะ สูงสุดประหารชีวิตนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่วันนี้นะคะ อีกไม่นานโจไบเดนบิดาของเขาก็จะลงมาจากบัลลังก์อำนาจ ที่จริงเขาตั้งใจจะไปสมัครแข่งทรัมป์นะคะ แต่การชี้นำของเอลิทชั้นสูงเบื้องหลัง บังคับนะคะ ให้เขาต้องสละสิทธิ์ ตอนนี้ก็มาเชิดชูกัมลาแฮร์ริสแทน แทนไบเดนแบบสุดๆ ไบเดนถูกบังคับนะคะ ให้ต้องยอมถอยเมื่อปัญหารุมเร้า มีเขาว่าจะแพ้ทรัมป์ แต่ไบเดนเขาไม่เชื่อว่าเขาจะแพ้ การเมืองสหรัฐร้อนแรงมาก ก็ลุ้นกันระทึกเลยนะคะ ว่าระหว่างทรัมป์กับแฮร์ริส ใครจะคว้าชัยกันแน่ หรือจะมีการเลือกตั้งครั้งสุดท้าย หรือจะไม่มีการเลือกตั้ง แต่รัสเซียกลับพูดกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะในหมู่ วี ไอ พี สำหรับสหรัฐอเมริกา ใครจะมาเป็นผู้นำก็เหมือนกันหมด ตั้งธงจะก่อสงคราม รีเซ็ตโลก ล้างหนี้กันแล้ว ก็มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่รามืออย่างแน่นอนค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ